ครับแผงคอ vr นะครับ มันจะเป็นรูตรงนี้นะครับ เวลาเราเอา น็อตตัวนี้ใส่นะครับ มันจะเอียงๆนะครับ ผมก็เลยทำการเอา epoxy มาแปะนะครับ เพื่อสร้างให้มันมีหน้าสัมผัสที่เยอะขึ้นนะครับ นะครับ หน้าสัมผัสเยอะขึ้นนะครับ บ่าบ่าแหวนน็อตมันก็จะ รองเต็มนะครับ มันก็จะไม่เบี้ยวนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้ด้วยนะครับ ผมก็จะนี่ครับกำลังบี้เป็น กาวมหาอุดนะครับ เสริมมันนะครับ นี่ครับหลังจากผมเอา epoxy แปะแล้วนะครับทำฐานมันนะครับ จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับ มันก็จะมี บ่าให้ เวลาเราสวม น็อตขึ้นไปนะครับ สมมุติครับ มันก็จะมีบ่ารองแหวนแล้วนะครับ แหวนก็จะเข้าเต็มหน้านะครับ เมื่อกี้มันจะเอียงๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เนื่องจากมันไปค้ำตรงบ่านิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยครับผมเจาะไว้แล้วนะครับ เจาะไว้แล้วแต่งไว้แล้วนะครับ รอกาวแห้งผมก็คว้านรูใหม่นะครับ ครับหลังจากที่กาวแห้งจากเมื่อวานนะครับ ที่ผมติดกาวไว้นะครับ เป็น epoxy มหาอุดนะครับ วันนี้มันแห้งแล้วผมก็จะทำการเจาะนะครับ เทคนิคการเจาะนะครับ ถ้าเราแหย่แหย่ลงไปตรงๆเลยนะครับ มันจะสะบัดนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่สว่านแท่นนะครับ ถ้าเราจะเจาะแบบนี้เราต้อง ทำเป็นวงกลมนะครับคว้านๆสักหน่อยนะครับ มันถึงจะไม่สะบัดนะครับ เจาะแล้วก็ลองไปเรื่อยๆนะครับ ลงได้แล้วนะครับ นะครับ ด้านล่างทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ แหวนก็จะเข้าไป นั่งพอดีนะครับ แหวนจะเข้าไปนั่งพอดีนะครับ นี่ครับ